หุงข้าวขึ้นหม้อแปลว่าอะไรล่ะครับ
การหุงข้าวขึ้นหม้อนะครับ หุงข้าวขึ้นหม้อเนี่ยแปลว่าข้าวที่เราหุงเนี่ยมีการฟูขึ้นหม้อนะครับ พอเราหุงสุกแล้วข้าวมันฟูเรียงเมล็ดแล้วมันก็ได้ปริมาณที่มากขึ้น เพราะว่าข้าวมันดูดซับน้ำมากขึ้น แปลว่าการขึ้นหม้อเนี่ยพอมันฟูใช่ไหมครับข้าวเราจะได้ปริมาณที่มากขึ้น เช่น สมมติเดิมทีเราเคยหุงข้าวเนี่ยได้อยู่ 6-8 จาน ปรากฏว่าการฟูขึ้นหม้อเราก็จะได้ประมาณสัก 10 จานอะไรประมาณนี้ นี่เขาเลยเรียกว่าเป็นการขึ้นหม้อครับ
แล้วมีวิธีการให้หุงข้าวขึ้นหม้อยังไงล่ะครับ
ถ้าเราต้องการที่จะหุงขึ้นหม้อนะ อันแรกเลยคือเราต้องเลือกซื้อข้าวที่เป็นข้าวเก่านะ อย่างในกรณีนี้เนี่ยเราเลือกที่จะเป็นข้าวหอมมะลิเก่า พอเป็นหอมมะลิเก่าปั๊บเนี่ยมันหมายความว่ามันถูกเก็บรักษามามากกว่า 1 ปี พอเก็บรักษาเสร็จแล้ว ด้วยที่ว่ามันโดนทั้งอากาศโดนทั้งความร้อนอะไรเนี่ยโมเลกุลข้าวมันเสียมันก็เลยจะดูดซับน้ำได้ดีขึ้น แล้วมันก็จะหุงขึ้นหม้อ แปลว่าเราก็ต้องใช้ข้าวหอมมะลิเก่านั่นเองในการหุงเราก็จะได้ข้าวที่หุงขึ้นหม้อ แต่ถ้าเราไปใช้ข้าวหอมมะลิใหม่ ถึงแม้ว่าเราจะหุงยังไงก็ตามนะ มีการใส่สูตรใส่อะไรก็ตาม ยังไงมันก็ไม่ขึ้นหม้อ เพราะว่าด้วยวัตถุดิบของเรามันใช้ไม่ถูกต้อง แต่ถ้าเราใช้ข้าวหอมมะลิเก่า ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่ถูกต้องแล้วเนี่ย ข้าวเราก็จะขึ้นหม้อ มันก็จะเป็นอย่างนั้นนั่นเองนะครับ